ประวัติศาสตร์ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วครับ คุณเคยเห็นพายุที่สมบูรณ์แบบไหมครับ พายุที่พัดเอาเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท ให้หายวับไปกับตาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ไม่ใช่หนังไซไฟ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกคริปโต เมื่อบิตคอยน์ไม่ได้แค่พุ่งขึ้น แต่เป็นการระเบิดพลังทะลุฟ้า ทำลายทุกสถิติที่เคยมีมา แตะระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่คนนับแสนกำลังสิ้นเนื้อประดาตัว ชายลึกลับคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักตัวตน กลับกลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดอันดับ สิบสอง ของโลก แซงหน้ามหาเศรษฐีมากมาย และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CryptoMan วันนี้เราจะมาเจาะลึกมหากาพย์ครั้งประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล และต่อจากนี้ผมจะย่อยให้ฟังว่า หนึ่ง ทำไม Bitcoin ถึงบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ เราจะไปดูเบื้องหลังทั้งเงินทุนมหาศาลจากยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock และนโยบายลับๆจากรัฐบาลสหรัฐ สอง ปฏิบัติการล้างบาง short ที่ใหญ่ที่สุดในรอบ สี่ ปี เกิดอะไรขึ้นกับนักลงทุนที่เดิมพันว่าราคาจะร่วง สาม Bitcoin แซงหน้า Amazon ได้อย่างไร และตอนนี้มันยิ่งใหญ่แค่ไหนในเวทีโลก และที่สำคัญ เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตทั้ง Bitcoin Ethereum XRP และตลาดคริปโตโดยรวม เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือการวิเคราะห์ที่เข้มข้นที่สุดที่คุณต้องรู้ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละประเด็น อะไรคือเชื้อเพลิงที่ส่งจรวดบิตคอยน์ลำนี้ มันมี สี่ ปัจจัยหลักครับ ส่วนที่ หนึ่ง เชื้อเพลิง สี่ อย่างที่จุดระเบิดราคา หนึ่ง ท่อน้ำดับเพลิงทางการเงินที่ชื่อว่า อี ที เอฟ ลองนึกภาพว่ามีท่อน้ำดับเพลิงฉีดเงินสดเข้าตลาดคริปโตไม่หยุด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แค่วันเดียวก่อนที่ราคาจะพุ่งทะลุฟ้า มีเงินไหลเข้า spot Bitcoin อี ที เอฟ ในสหรัฐสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ นำโดยพี่ใหญ่อย่าง BlackRock และ Fidelity และถ้านับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า มีเงินจากสถาบันไหลเข้าตลาดนี้แล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ นี่คือเงินจริง เงินจากยักษ์ใหญ่ที่ส่งสัญญาณว่าเราเอาจริง สอง ลุงทรัมป์กับคลังสำรองคริปโตแห่งชาติ การเมืองก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญครับ การที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้ง และผลักดันนโยบายที่เป็นมิตรต่อคริปโต โดยเฉพาะการประกาศจัดตั้งกองทุนสำรองคริปโตแห่งชาติ ซึ่งเป็นการปูพรมแดงให้บิตคอยน์ก้าวขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ระดับประเทศ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนพุ่งทะยานทันทีครับ สาม. ปฏิบัติการล้างบางช็อต The Great Liquidation และนี่คือส่วนที่ดราม่าที่สุด เมื่อราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว คนที่แทงลง หรือเปิด short position ไว้ ก็ถูกบังคับปิดสัญญา เพราะขาดทุนย่อยยับ สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่า ShortSqueeze มันเหมือนโดมิโนที่ล้มทับกันครับ การบังคับซื้อคืนเพื่อปิดสัญญาขาดทุน ยิ่งดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก ผลลัพธ์คือเงินกว่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ถูกล้างหายไปจากตลาดในวันเดียว โดยเฉพาะคนที่short บิตคอยน์โดนไปกว่า หกร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ นี่คือบทเรียนแพงของการสวนเทรนด์ครับ สี่. กองทัพมือเพชร Diamond Hands ข้อมูลจาก Glassnode ชี้ว่านักลงทุนระยะยาวและรายย่อยกำลังแห่กันเข้ามาเก็บของ เมื่ออุปทานในตลาดลดลง แต่ความต้องการพุ่งสูง ผลลัพธ์ก็คือราคาที่พุ่งทะยานอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ส่วนที่ สอง ผลกระทบที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลก บิตคอยน์ใหญ่กว่า Amazon การพุ่งขึ้นครั้งนี้ทำให้มูลค่าตลาดรวมของบิตคอยน์ทะยานสู่ สองจุดสามหก ล้านล้านดอลลาร์ แซงหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon มูลค่า สองจุดหนึ่งห้า ล้านล้านดอลลาร์ ขึ้นแท่นเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับ ห้า ของโลก ตอนนี้มีแค่ทองคำ Microsoft Nvidia และ Apple เท่านั้นที่ยังอยู่เหนือ Bitcoin ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ และคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ ผู้สร้างบิตคอยน์ที่เป็นปริศนา SatoshiNakamoto ครับ โดยบิตคอยน์ที่คาดว่าเขาถือครองอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ตอนนี้เขามีทรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ กลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ สิบสอง ของโลก แซงหน้าทายาทวอลมาร์ทไปแล้ว และที่น่าทึ่งก็คือ เหรียญของเขาทั้งหมดไม่เคยถูกเคลื่อนไหวเลยแม้แต่ครั้งเดียว Altcoin Party เมื่อพี่ใหญ่มา น้องๆก็มาด้วย แน่นอนครับว่า เมื่อบิตคอยน์วิ่ง ตลาดทั้งตลาดก็วิ่งตามครับ Ethereum พุ่งทะลุ สามพัน ดอลลาร์ XRP พุ่งกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Dogecoin พุ่งไป สิบสองเปอร์เซ็นต์มันเป็นสัญญาณว่าความเชื่อมั่นได้แผ่ขยายไปทั่วทั้งตลาดคริปโตแล้วครับ ส่วนที่ สาม สัญญาณจากสถาบัน Thumbs up กับการเดิมพันใน XRP และอีกหนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจมากคือการเคลื่อนไหวของบริษัท Thumbs Up Media ที่มีโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายของประธานาธิบดีเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ครับ เดิมทีบริษัทนี้ถือแต่บิตคอยน์แต่ล่าสุดพวกเขาประกาศเพิ่ม XRP Ethereum และ Solana เข้าไปในคลังสินทรัพย์ของบริษัทด้วย ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เริ่มมองว่า Altcoin ไม่ใช่แค่เหรียญมีมอีกต่อไป แต่เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะ XRP ที่มองว่าจะมีบทบาทสำคัญในการชำระเงินข้ามพรมแดนในอนาคต นี่คือการตอกย้ำความเชื่อมั่นจากฝั่งสถาบันอย่างแท้จริงครับ หลังจากที่เราเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วยังไงต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการบรรจบกันของพลังสี่ด้าน คือเงินทุนสถาบัน นโยบายรัฐบาล พลวัตตลาด และความเชื่อมั่นของรายย่อย นี่คือสัญญาณของฟองสบู่ลูกใหม่ที่รอวันแตก หรือเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของยุคการเงินแห่งอนาคต ที่บิตคอยน์จะกลายเป็นสินทรัพย์หลักของโลก นักวิเคราะห์หลายคนมองเป้าต่อไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือแม้แต่ สองแสน ดอลลาร์ ภายในปีนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ความผันผวนก็คือเงาตามตัวของคริปโตเสมอ การพุ่งขึ้นที่รุนแรงอาจตามมาด้วยการปรับฐานที่รุนแรงได้เช่นกัน สำหรับนักลงทุนชาวไทยอย่างเรา นี่เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงครับ เรามีนโยบายยกเว้นภาษีที่เอื้ออำนวย แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าตลาดนี้ไม่มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คำถามที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนคิดก็คือ คุณเชื่อในเรื่องราวนี้มากแค่ไหน และคุณเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่จะตามมาแล้วหรือยัง เป็นวันที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ครับในโลกคริปโต ตลาดกำลังเดือด ประวัติศาสตร์กำลังถูกสร้างขึ้น และเรา CryptoMan จะคอยเกาะติดทุกสถานการณ์ และนำมาวิเคราะห์ให้คุณฟังแบบเจาะลึก และเข้าใจง่ายที่สุดครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน กด subscribe ช่อง CryptoMan ของเราไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ และที่สำคัญที่สุด คุณล่ะครับคิดว่ายังไง Bitcoin จะไปหยุดที่เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกมุมมองของคุณที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ สำหรับวันนี้ผม CryptoMan ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ